เส้นหมี่ตาไวๆพี่น้องห่อละ11 บาท ไม่อัพช่องเคยปลาแซลมอน สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลได้ส้มตำกุ้งสดมาสู่พี่น้องกินค่ะ เป็นตำกุ้งสดปูปลาร้าจ้ะใส่ปลาร้านี่กุ้งสดร้านเดิมที่เคยเฮ็ดให้ตาลเสียน้ำตามาแล้วนี่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้บ่สั่งเผ็ดจึงสิได้ชิมแบบรสที่ร้านเพิ่นเฮ็ดพร้อมว่าเพิ่นสิเฮ็ดรสประมาณใดจ้ะแล้วก็ได้แนวแกล้มเป็นอันเส้นหมี่ลวกจ้ะโอ้ควันยังออกอยู่เลยควันขโมงเส้นหมี่ตาไวๆพี่น้องห่อละ11 บาทลวกมาร้อนๆเลยบ่ค่อยอยากกินขนมจีนปานใดมันท้องอืดช่วงนี้มาเดี๋ยวตาลเอาอันนี้มาเส้นขึ้นมาก่อนอันนี้ลวกครึ่งห่อพี่น้องได้ถ้วยนี้เลยโอ้ร้อนไอ้เส้นหมี่ตาไวๆกินนำส้มตำแซ่บมันเหนียวดีเอาไปผัดแฮ่งแซ่บผัดคลุกกระเทียมเจียวอะมาเริ่มต้นที่เส้นหมี่ใส่ช้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ใส่ช้อนกับส้อมกุ้งสดจ้ะแซ่บคือเก่ากะหล่ำนะคะ เอาเส้นคลุกๆน้ำปลาร้า จะได้นัวๆ ครับ เนื้อนุ่ม ไม่แพ้ขนมจีนเลย คำนี้ความกุ้งสดจ้ะ ครับ อันนี้เขาปรุงของเจ้าของ ครับ กินเส้นหมี่ก็สบายท้องดีกันนะ กินมันคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ขี้เบา <laughs> กุ้งเพิ่นนั่นแช่น้ำโซดาจ้ะ นุ่มมาก เนื้อนิ่ม เพิ่นใส่พริกแห้งอยู่พี่น้อง โอ้ เส้นยาว คลุกน้ำปลาร้า ลูกคนจีน แต่ตะเกียบกิน <laughs> จีนเตี้ย ไปลูก กุ้งเพิ่นให้มาสี่ห้าโตมั้งพี่น้อง เรามีออปชั่นเสริม ปลาแซลมอน แช่ตู้เย็นไว้ซีดแล้วล่ะ แต่ก็แซ่บคือเก่า อุ๊ย <laughs> ขอโทษนะคะ มันหลุยปาก มันหลุยปากพะนะ หลุยปากภาษากลางต้องเอิ้นว่าหยัง มันเฉียดนะ มันเฉียดปากอะ มันพลาดไป พ่อตาลโทรมาหา โทรมาถามว่า สิกลับบ้านกับลุงบ่ ได้ยินว่าสิกลับบ้านกับลุง ตาลบอกว่าแม่น นึกว่าหมู่จะกลับนำ ก็คือลูกลุงแหมพี่น้อง อายุส่ำกันหมู่กัน สิกลับ อยากกลับไปกินลาบเทา ตาลว่าจั่งซี้ พ่อบอก เอ้า คือฮู้จักลาบเทา พ่อยังบ่ฮู้จักอยู่พะนะ มันเป็นแนวใด ตาลเลยบอกว่า มันเป็นคือขี้ไคน้ำอะพ่อ โอ้ ติ เลาฮู้จักอยู่ แต่ว่าเลาตกใจว่าตาลคือฮู้จัก ตาลบอกฮู้จักตั่วเนาะ แต่น้อยน้อยก็กินนั่นเนาะ ตอนน้อยน้อยตอนประถมพ่อตาลนั่น เพิ่นเฮ็ดงานกรุงเทพ เพิ่นก็ ตาลอยู่กับย่า ก็คือย่าเลี้ยงมาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยตกใจมั้ง คือฮู้จักเทาพะนะ บ่ฮู้จั่งใด <laughs> ฮู้จักลาบเทา แต่ว่าให้ไปเอาเองคือสิแยกบ่ออกพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง เมื่อกี้แฟนเขามา บัดหมาเพิ่นก็เลยไปต้อนรับไปเห่า ตาลตัดออกจ้ะ นักตัดต่อเด้ แฟนเลิกงานจ้ะ ไปทำมาหากินหน่อยเด้ เลี้ยงหมาสามตัว <laughs> หมากระเทียม หมาตะกา หมาตาลไปเด้ หมู่เคยแซวเนาะ หมู่ถามว่าแฟนไปไหน ตาลเลยบอกว่าไปทำงานหาเงินเลี้ยงหมา ตาลว่า <laughs> หมู่เลยบอกหมาสามตัวเหรอ ตาลบอกไม่ ฉันมีหมาสองตัว หมู่บอกแกด้วยไง <laughs> ใกล้อิ่มแล้วจ้ะ เส้นหมี่บ่เข้ากับปลาแซลมอน มันเข้ากับน้ำปลาแดก <laughs> เขาขายข้าวปุ้นหลายแล้วเนาะ เฮ็ดเส้นหมี่ออกมาขายดีกว่า อันนี้เส้นหมี่ไวๆ ของตาลเป็นเส้นหมี่ช้าๆ คู่แข่งไวๆ ครับ ไปกินนมต่อจ้ะ ซื้อนมมาไว้ เดี๋ยวแสบท้อง เพราะว่าพริกเพิ่นจัดจ้านในย่านนี้มาก ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเช่นเคยค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าเนาะ รอเบิ่งว่าตาลสิได้อิหยังมาสู่พี่น้องกิน หรือว่าพาไปกินไสค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ